คุณมีพลังงานจิตวิญญาณร้ายๆที่ตามคุณอยู่หรือไม่ ตามติดคุณอยู่มีหรือไม่ พลังงานจิตวิญญาณร้ายๆนะคะ ไพ่บอกขึ้นชัดเจนนะคะว่าตัวคุณได้รับการโปรเทคปกป้อง แต่ว่าในช่วงที่คุณเดินทางกลางคืนนะคะ คุณจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ในที่แต่ละที่ที่คุณไปเนาะ ในช่วงเวลาที่คุณขับรถนะคะ ช่วงกลางคืน อย่างไรก็ตามให้คุณขอต่อ เทวดาประจำตัวของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุณเนาะว่าให้ช่วยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ แต่แม่หมอจะบอกว่าพลังงานที่ขึ้นตอนนี้แสดงให้ดูถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โปรเทคคุณอยู่รายล้อมนะคะ อันนี้คือกำแพงนะคะ กำแพงที่ปกป้องคุณอยู่ เป็นพลังงานอันแข็งแกร่ง เป็นพลังงานธาตุไฟนะคะ มีการปกป้องคุณจากทั้งดินน้ำลมไฟนะคะ ชัดเจนนะคะ ดังนั้นขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอ ตั้งจิต